ขาวใสไปเลย ใช่ไหม <laughs> เพราะนั้น ไอ้มนุษย์ต่างดาวมันเลยบินมาถ้ำเมืองนะบ่อย เอาเรื่องจริงนะเนี่ย พระเมื่อก่อนเนี่ยหลวงตาอยู่เนี่ย พระท่านเห็น หลายองค์นะเนี่ย บินมาอยู่เฉยๆเนี่ยบินมาเยอะพอจะไปหายวับไปเลย โหโคตรเลย โคตรไวเลยนะ <laughs> มันเป็นจานบินมาอย่างเงี้ย เพราะมันอยู่ตึงอยู่เฉยๆนะเวลามันไปหายวุบไปเลย ไวไหม ท่านบอกว่า มนุษย์ต่างดาวอันนี้พูดถึงมนุษย์ต่างดาวนะฮะ เลยเรื่องนะ จริงเท็จยังไงไปสัมภาษณ์เองแล้วกัน ใกล้ๆโลกเราเนี่ยท่านบอกว่า มันมาหาเราเนี่ยใช้เวลา8ชั่วโมง7ชั่วโมง แต่เราไปหาเขาเนี่ย หลายปีกว่าจะถึง เทคโนโลยีเขาเหนือชั้นเรามากเลย เราไปหาเขาใช้เวลาหลายปีนะจ๊ะ โลกที่ใกล้เราที่สุดที่มีมนุษย์อยู่ เขารู้จักเรานะ แต่เราไม่รู้จักเขา เราไปหาเขาไม่ได้หรอก จะให้เขามาช่วยมนุษย์เหรอ เขาบอกเขาจะมาช่วยทำไม ฮะมีประโยชน์อะไร มีประโยชน์อะไรกับเขาไหม ไม่มีอะไร ไม่มีเลย <laughs> นี่พูดให้ฟังแท้จริงไม่รู้ ไปสัมภาษณ์เขาเองก็แล้วกัน พอพระท่านเห็น บ่อย พักหลังนี่ ไม่มีใครอยู่ข้างบน ก็เลยไม่มีใครเห็น บนรูปเราเมื่อก่อนมีภาคขึ้นไปเรื่อยๆไง เที่ยวขึ้นไปเที่ยวขึ้นมาหลวงพี่ท่านอยู่หรือเปล่า น่าจะอยู่ ไม่เห็นลงมาเนี่ย บิณฑบาตอ๋ออยู่นั่นนะเนาะ ท่านอยู่คนเดียวท่านจะเห็นหรือเปล่าไม่รู้ ลองไปถามท่านดูกันแล้วกัน แต่จริงๆนะเห็นจริงๆนะไม่ใช่คุยเล่นๆนะพูดถึง